การจะมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยต้องเดินบนหนทางที่ถูกก่อนนะเส้นทางที่ถูก ไม่งั้นก็เอะอะจะ ปฏิบัติเลยนะมักจะชอบพูดกันว่าปฏิบัติเลย โยมอยู่กลางทะเลนะ ว่ายน้ำเลย นะ ว่ายออกจากฝั่งหรือเข้าหาฝั่งล่ะนะ เพราะฉะนั้นโสดาบันพระตถาคต อุปมาไว้อย่างไร ลอยตัวอยู่ได้แล้ว ต้องเหลียวดูรอบๆนะเหลียวดูฝั่งก่อน จะปฏิบัตินะจะลงมือทำความเพียรแล้วเนี่ย ไปถูกหรือไปผิดนะเนี่ยนะ ว่ายเข้าหาฝั่งหรือว่ายออกจากฝั่ง หรือว่ายขนานฝั่งไปเรื่อยๆ <laughs> นะ เราจะเป็นผู้ว่ายน้ำ คือสกทาคามีนะนั่นคือเห็นเส้นทางแล้ว ลงมือว่ายน้ำ นั่นคือว่ายเข้าหาฝั่งแล้ว ดังนั้นโสดาบันเนี่ยนะ เหลียวดูรอบๆเพื่อให้เห็นฝั่ง นะนี่ยังอยู่ระดับนี้นะเพราะนั้นต้องเห็นฝั่งก่อนนะ ถึงจะลงมือทำความเพียรเส้นทางต้องถูกต้องก่อน เพราะฉะนั้นพุทธวจนะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับพวกเราทุกคนที่จะ เดินเข้าสู่ความพ้นทุกข์